สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะเนาะค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ บุรีรัมย์มาตามความ ฝันหรือว่าเลขคำนวณน้องแนนเนาะค่ะเนาะ เลขน้องแนนสูตรคำนวณแม่นเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็มาตามเนาะค่ะเนาะแล้ว เป็นเลข งวดที่แล้วก็เป็นเลข ของน้องแนนคือเลขคำนวณกับเลขความฝันเนาะค่ะเป็นเลขสังขปุง ปู่สังขปุงแล้วก็เลขคำนวณนะคะงวดนี้มาตามเฉพาะเลขคำนวณเนาะค่ะคำนวณแม่นเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้น้องแนนกับ ให้ FC ถือเนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นก็ถือของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ น้องแนนเพิ่นซื้อบ่ถือเนาะค่ะเนาะ FC ถูกกันหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะงวดนี้เพชรพารวยได้มาตามถึงที่เนาะค่ะถึงบ้านถึงทุ่งนาเลยนะคะอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทุ่งนาของน้องแนนเนาะค่ะเนาะ มาพักอาศัยอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะเฮามาตามตัวเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้เพิ่นสิได้จังใดเนาะค่ะเพิ่นว่า เพิ่นเน้นๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นฟันธงเนาะค่ะเนาะเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะไปเพชรพารวยพาไปสอบถามเนาะเลขคำนวณน้องแนนเนาะค่ะว่าสิได้ตัวใดกันเนาะค่ะไปเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์นะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะหาคลิปดีๆ หาตัวเลข เป็นแนวทางให้ FC ได้ไปเสี่ยง โชคนะคะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าไปตามตัวเลขของน้องแน่นกันเลยค่ะเนาะนี่ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะนี่ค่ะ ไปเลยค่ะ
กับพ่อใหญ่อั่นทิดแก่นน่ะ
บ่
แม่นเปล่าเปล่าทิดแก่น ข่อยเฮ็ดกับเราอยู่บ้านน่ะนะ
อืม
512น่ะ
เขามันบ่
แม่นเขา512กับ502แม่นบ่
จ้ะ
เดียว ข่อยเจ้าของเอาผิดเอง เขาอยู่ก็เลยตามสูตรได้นี่
จ้ะ
ไว้อันแบบว่าเฮาเฮ็ดอันตามสูตรเฮาเนาะ
ค่ะ
มันก็เข้าอีหลี อันนี้สิเฮ็ดให้ใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแนน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากอยู่ให้อยู่นะ
แต่งตัวสิไปล่องไปล้ำใส่นั่น
มันลำแค้นอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
แค้นอยู่นะ
เป็นยังนี่
ฮะ
เป็นนักร้องมั้งมื้อนี่
แม่มันนี่เป็นนักร้องออกวงอยู่นะ
ออกวงอยู่นะติมื้อนี่
ออกวงอยู่นะ
น้องแนนเต็มคาราเบล
พี่น้องคือเก่าหรอกงวดนี่
งวดผ่านพลาดแต้มเดียวเนาะ
แต่เดี๋ยวเราก็บอกให้ซื้อขึ้นอยู่ อัน02กับ12 21
2002
ก็บอกว่าฝันแม่นอยู่เด้ล่ะเราก็บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ย
มื้อนี้
ปากกาเจ้าอยู่ไสบ่นะ
มื้อนี้เอาสูตรคำนวณเนาะ
สูตรคำนวณเด้อบ่ได้เกี่ยวกับเลขฝันเราเด้บัดนี้
ไม่เกี่ยวเรียกฝันคำนวณอย่างเดียว
เลขสูตรเป๊ะเลยเด้บัดเนี่ย
ต่อไปฝาบ้านก็จะเป็นมีแต่แนวเดียวเนาะติดแล้วเนาะ
แม่น โอ้เอาตัวยังไงบ่ วันที่1 สิงหา
ตัวใหญ่ๆโลด
งวดวันที่1 สิงหา
อันนี้หมูบ่ถึก อันนี้หมูบ่ถึกเด้อเนี่ย
หมูถือมันเอาขึ้นไปแล้ว
หมูถึกไปขึ้นกันหมดแล้ว
อันนี้อดีตที่ผ่านมา1 สค67
บ้ามื้อนี้แต่งตัวพี่น้องเลย
อ่าคาราบาว
วันนี้มา
น้องแนน
วันนี้มาลุคใหม่นะครับ
เต็มคาราเบลเลยนะ
อีกผู้หนึงบ่มาเนาะอีกผู้หนึง
หนึ่งสว่อง
ไม่ได้
มันสว่างสว่าง
เอาให้พี่น้องได้เฮ่จากงวดนะเด้องวดนี้เด้อเอาปังๆเลยเด้อ
โอเค
เอาปัง
คำนวณตรงนี้เลยเนาะเอาแนวเอากระดาษห้องมันบ่
เอา
คำนวณสดๆเหมือนเดิม
ๆงวดสด
ให้คำนวณให้เบิ่งสด
336เนาะออกงวดที่แล้วกับ21หวยสามแต้ม
ๆหืม
ตอนงวดก้อนนั่น 03 2 3 4 2 3นี่เด้22
ๆโอ้ลมแฮง
22กับ02ลบไปหนึ่งแต้มก็เหลือ0นี่เลขอันขึ้นแต้มลงแต้มที่เน้นคำนวณนั่นมันเข้านะ นี่02คำนวณให้เบิ่ง222 33นี่22 33
เลขมันออกสัญจรบ่
หึ
งวดนี้
มื้อนี้ออกอยู่ไสออกสัญจรติ
แม่นบ่งวดนี้ออกสัญจรแล้วเลขออกอยู่ไส
บ่นะ
ออกอยู่สำนักงานคือเก่าเตะ
แต่อันนี้จาก6ไหลขึ้นมาเป็น7 7 3 3หรือ7 2 2ลบไปหนึ่งแต้มจาก3ลบไปหนึ่งเหลือ2
ครับ
สองแต้มเป็น 7 2 2
นี่แหละครับคุณครูครับท่านนี้บ่ฮู้เรื่องนะครับเด็กน้อยนักเรียนครับ
โอเค
ครับอย่างเดียวเลยครับ
ตอนรับคุณครูอย่างเดียวครับ
โอเค
ครับ
ถ้าเบิ่งอันเป็นตัวออกมาโลดเที่ยเดียวโลด
6 2 2กับ7 2 2 7 2 2อีกเบอร์หนึ่ง7 3 3
อืม
เป็นสีม่วง
อ้าวมีแต่เบิ่นแท้เหรอ ที่เบิ่นอีหลีว่า
02เลขมันมี22 02กับ33
รวดเร็วทันใจดินี่สูตรน้องแนนนี่
นี่ ออก
ออกปุ๊บได้เลยใช่ไหมนี่
แม่นค่ะ
ปุ๊บปั๊บ
แม่นออกมื้อนี้มื้อคำนวณก็ได้คือเก่า
ทำให้ทันที
มันอันคำนวณมื้อนี้ก็ได้คือเก่าบ่ได้คิดยากแต่ว่ามันเอาสามตัวกับสองตัวมาคำนวณแหมว่าแต่มีตัวเลขที่มันออกแล้วมาคำนวณให้
อืม
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บ
แม่น
บ่ถูก
เอา
บ่เซาเฮ็ด
22บ่เซาเฮ็ดดอกเฮ็ดเบิ่งคือเก่า FC ก็โทรคือเก่า เพราะว่ามันซื้อเลขทุกงวดอยู่แล้ว
เพิ่น เพิ่นถือหลายบ่งวดบ่หันมีคนถือ
คนถูกหลายอยู่
นำอยู่เด้
เพิ่นบอกเพิ่น02กับ 12ที่ว่ามื้อเจ้าไปบ้านน่ะ
อืม อืม
79กับ90น่ะ ชุดแรกเลยมันได้502กับ512
แต่ว่าเจ้าของบ่เอา
บ่เอาบ่มัก
เอาแต่02
แม่นมักคัก02น่ะก็คิดว่าจาก0 03เป็น02เนาะก็ได้เป็น21 เออบ่เป็นหยังงวดนี่ลองเบิ่ง
เต็มคาราเบลคือเก่า
มันบ่ตายหลายงวดดอก
ฮะ
มันบ่ตายหลายงวดดอกเลขของแนนน่ะ
นั่นบ่แม่นอีหลีแหละ
แม่นก็เห็นกันอยู่ตัว
นั่น
เอาเลยตินี่
เอา
เอามันก็เข้าอยู่
อืม
คือ
ทางเจ้าของเอาบ่เป็น
คัดมาแล้วนี่
คัดแล้ว
ใส่เอาหน้าใดนี่เบิ่ง
อ๋อเอา
เอา
หน้าใดนี่
มาได้
หน้านี่หน้านี่
เอาพับเนี่ย
ภาพภาพนั่นน่ะภาพนั่น
ครับเนี่ยพี่น้องคือว่าหลายพญาอีกล่ะ
พับอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นสิสับสนว่าเลขกันตัวใด
ใช่ล่ะ
อืม
อ้าว
เอาบานี่
นี่
อืม
เต็มคาราเบล
แคปเลย
อืม
ตัวใหญ่ชัดเจน
1 สิงหา67น้องแนนให้622 722 733 702 22 02 33น้องแนน
อืม อืม
คือเว้าเป็นจังหวะเพราะวัน
อืม
จังน้อยสิเต้นใส่เด้
คือว่าแนนมักน้องแนนมักตัวใดมาก
ฮะเดี๋ยว
มากตัวไหน
ไว้
มักตัวใดอัน
272เป็นเลขหาม
อืม272
272จำไว้เด้อ272น้องแนนสิว่า
วงเอาสีแดงสีแดงสีแดง
เลขน้องแนนมัก
ซ้ำให้แน่
272อันนี้คือน้องแนนมักเป็นการส่วนตัวอันนี้บอกซื่อๆเพราะจากมันเบิ่นหน้า
วงเลย
อันนี้
272
น้องแนนชอบ
เอาไปเขียนหน้าใหม่แล้วบ่คะ
น้องแนน
เขียนเองหนาไม่ชัดเขียนงาม
ชอบ
ตัวเดียวโดดๆเขียนมาไม่ก็ได้จ้ะ
ๆเขียนหม่องเดียวเลย
272นะเนี่ยเอาหน้าโดดๆก่อนบัดนี้
ตัวเน้นๆ
เอาตัวเนียนๆเลย
นิ่นๆตัวนี้เลยตัวมัก
ตัวมัก
ตัวมักที่จะปล่อยเนี่ยอ่ะมันเยอะเกิน
เอาหน้านี้ดีบ่
ได้
บ่ได้
ฮะ
บ่
เดี๋ยว
พับติล่ะ เอามาหลายแต่เลขในหั่น
จักหลายอาจารย์หลายสำนัก
ลาสำนักมา
อันนี้น้องแนน
เนี่ยเอาหน้านี่ละ
272
นั่น
เลข
เลข
ชอบ
เลขที่ชอบ
เลขที่ชอบ
แล้วที่จะออกวันที่1ด้วย
แนน ที่1สิงหาคม
เอา
67โอเค วงกลมให้นำ
วงกลมให้นำเลย
อันนี้เลขที่มักเด้อพี่น้องเลย
โชว์หน่อย
มักแห้งบ่
อันนี้มักเป็นการส่วนตัวแม่นค่ะ
ชอบส่วนตัวเม็ดเดียว
อืม272
จ้ะ ถูกคูณ6ประตูก็สิถูกตรงคือเก่าตัวเนาะ
ค่ะ
มันจะไปใส่รอด
แม่น
อ่ะ
อันนี้คือเลขสูตรคำนวณเนาะ
อ่ะหันมานิดหนึ่ง
ถ้าสูตรคำนวณมันตรงกับเลขที่ชอบ
ค่ะ
โอเคค่ะ
จับนิดหนึ่งออกจากมาทางนี้เนี่ยหันมาทาง
หันไปพูดหันไปพูด
เอาไปกล้องทางพุ่นเพิ่นเนี่ย
กล้องเธอเนี่ย เอาบ่แม่นนะ
เอาตัวนี้เด้อหันไป
แต่
เอา
กล้องตัวนี้
หันปิดกล้องหันปิด
โอเค
หันปิดกล้องอ้าวใต้หลายกล้อง
ตัวเลย นี่นะครับ เลขมักน้องแนนครับ
เลขชอบ
เลขมักเลขชอบก็คล้ายๆกันเนาะ
เบอร์เดียวผมนะเลขที่ชอบตัวนี้นะ
หืม
บ่ได้มีหลายเบอร์นะบ่มีตัวเปลี่ยนแปลงนะน้องแนนมีตัวเพิ่มเติมไหม
อืม
ถึงวันแล้วไม่มีค่ะก็คือฟันธงตัวนี้เลย
272
แมน272
เลขที่ชอบ
แมน สองตัวล่างกะน้องแนนสิบอก02กับ22เด้อ
เขียนไปเลยกัน
ล่างเขียนต่อ
ปล่อย
ล่างตัวนี้เลยเนาะ
ปล่อยหมดเลยอ่ะงั้นน่ะ
ฟันมาเลย
อ่ะ
แมนฟันเลยสองหางล่าง
ตัวฟันเลย สองหาง
สองตัวก็ปล่อยหมด
ล่าง 02
ตัวใหญ่ๆรถ
02 กับ22เอา
วงกลมพร้อมตัวใดวงกลมพร้อม
บ่ถือแต่แข้งหัวเด้อหัว
มาไหนก็
บ่ถือแต่แข้งหัว
ตัวแข็งหัว
บ่ถือแข้งหัวดอก แข้งหัวแข้งหัว
อ่านี่เอานี่นะ
อะไรก็น้องแนน
อันนี้ ฟันธงนะคะ สองตัว มี02กับ22ไม่มีเพิ่มเติมแล้ว มีแค่นี้ อันนี้ให้เนี่ยหน่อยโตเลยเด้ จ้า นี่
เลขที่ชอบ
เลขที่ชอบ
272
จ้า
อ่ะโอเค
แต่เลขที่สูตรอ่ะ สูตรมันมี 4ตัวนี่อันนี้เลขสูต
เอา ให้เบิ่งเต็มเต็มอีกเทื่อนึงบ่นี่ให้เบิ่งเต็มเต็มอีกเทื่อนึง
ให้เต็มสูตร
รอันนี้เลขสูตร
นี่เต็มสูตรนะครับ
อันนี้คือเต็มสูตร
อันนี้เลขสูตร นี่เต็มสูตรเลยเลขเต็มสูตรเบิ้งมักตัวใดถ้าชอบเบิ้งเอา
อันนี้คือเตรียมสูตรเนาะ
เต็มสูตร
อันแล้วตามดวงเด้ออันนี้เป็นแนวทางเฮ็ดแนวทางให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พี่น้องมักตัวใดไปลองไปเบิ้ง
มักชอบจังค่อยเอาเนาะ
เสียงดวงไปถึงซาอุเป็นแนวทาง
เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง
<laughs> เสียงดวงลอตเตอรี่
วางใดก็
เสียงดวงไปถึงซาอุเขาว่า
บ่ถือแต่ บ่ถือแต่แข่งหัวแต่
ว่าถึงแข้งหัว
บ่ถือแข่งผัวพร้อม
ว่าถึงแข้งหัวดอกค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคนะ
เอา พอละ
โอเค
ตัวเลขโชว์โดนแล้ว
มักแต่มองนี่ละบ่ถือแต่แข้งหัวกับ
แต่ว่าตัววิ่ง เนาะไอ้นั่นสรุปตัว
ตัว
วิ่ง
วิ่งออกมา
วิ่งเออตัววิ่งบ่
เอาวิ่ง
เด่นสองบนกับล่าง
ทันได้ถาม
บนล่าง
สองตัวเดียว
สองบนล่าง
แม่นสองบนล่างเลย
วิ่ง
วิ่งเลขสอง
วิ่ง สองบนล่าง
วิ่งสอง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย
เอา
อืม
ติดสอง
เด่นสองเนาะ
จ้าเด่นสองค่ะ
วิ่งสองบนล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
จ้าทั้งบนทั้งล่าง02กับ22มาเฮ้แล้วล่ะทั้งบนทั้งล่าง
อืม ชอบวิ่งก็วิ่งเด้อค่ะ
722หรือ02มานี่ดิ
มาสองมาลังมาบนเลยเนาะ
ซื้อบนซื้อล่างจ้าพี่น้อง
อืม
วิ่งสองครับ
คันออก22น้องแนนจะโดดลงน้ำพะนะแก้บนตาม
<laughs> ว่ายน้ำเป็นเยอะ
นะ ไปน้ำเป็นบ่
<laughs> ว่ายน้ำเป็นเยอะ
อืม
เนี่ยว่ายน้ำลงสระนี่ล่ะใส่ชุดว่ายน้ำเล่นเลย
สิได้มาลุ้นอยู่พี่ตัวคันว่าจั่งซั้น
มีชุดว่ายน้ำเตรียมพร้อม
อืม
เพราะแต่ว่าถือโตนน้ำทวนเลย
แล้ว
<laughs>
<laughs> อาสิพา FC นี่แหละพาลงเล่นน้ำนำกันแล้วถือ22กับ02เนาะเลขบ่ได้หลายเบอร์เนาะ
อืม
แม่นบ่พี่น้อง
วันนี้บ่ได้ขึ้นเตรียมลงเตรียมตัวเนาะ
บ่นี่คัดสรรมาแล้วเป๊ะเลย
คัดสรรเปแล้วเนาะ
เป๊ะเลย
แม่นเป๊ะเลย
บ่ถือกับแข้งหัวกับ
บ่มีตัวเพิ่มเด้อ
แข้งผัวบ่ติ
อันนี้เลขตามสูตรเลยเด้
เดี๋ยว
บ่ได้เลขตามฝันเลยบ่ฝันแล้วขี้คร้านฝันดอก
อืม
ฮะ
สู่เลขคำนวณบ่ได้
อืม
แม่นฝันก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะ
บ่ฝัน
อืม
สู่เลขคำนวณเราบ่ได้ว่าติ
ถ้าเลขสูตรนี่มันเป๊ะเลยแหมสูตรเข้าแหม
ติ อืมเอา
สูตรเข้าก็เฮ็ดเข้าเนาะ นี่เด้อบ่มีตัวเพิ่มแล้วฮอดมือแล้วอะ
อีกครั้งหนึ่ง
นี่
สรุปเลย
ก่อนจบ
อีกครั้งหนึ่งเอา
สรุปแล้วนะคะ เอาปากกามาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อ
272ถ้าตัดเล่นก็ได้แค่สองหาง2772อยู่คือเก่า แต่ว่าล่างนี่02กับ22
แม่นค่ะ
อย่าลืมเด้อเพิ่นบ่ได้เขียนให้วิ่ง2เนาะบนล่าง
แม่น วิ่งสอง
วิ่ง2บนล่าง
เขียนนะวิ่งนะ
เขียนวิ่งให้
เขียนวิ่งกลมไว้ตัว
เขียนเพิ่มจักหน่อย
เออวิ่งเลย
เดียวก็ได้อะ
ก็ได้เอา
วิ่งข้างล่างเลยจบเลย
ตัวน้อยๆแต่
เดี๋ยวพี่น้อง
ตัว
วงกลม
สิบ่เห็นเพราะว่าลางคนเว้าแล้วเพิ่นก็บ่จำนะอันเพิ่นบ่เห็นตัวเลข
น้อย วิ่งสอง แม่น วิ่งสองบนล่าง
บล
บล
บนล่างก็ได้เอา
โอเค
อ่ะสองนิดเดียว
สองหางสั่นเถอะ
เอาสร้างบอกเลยเนี่ยบนล่าง
หางยาวๆเนี่ย
วิ่ง
วิ่ง
เอา
2
สองนะครับจีวิ่งสองครับ
วิ่งสองบนล่าง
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 โอเค
โอเคนะคะ
ครับแนวทางน้องแนนนะครับให้แล้วนะครับ
ให้แล้วไม่มีตัวเพิ่มเติมนะคะสรุปทีเดียวจบ
มี ไม่มีตัวเพิ่มเติมนะ
สรุปให้แล้วน้องแนนกับท้ายรูปไปคือกัน
ถ่ายไว้ถ้าเบิ่ง
แมน มันก็ต้องเบิ่งหวยเจ้าของคือกันเนาะคำนวณเข้า พลาดหน่อยอ่ะ
จะได้กระโดด
หน่อยที่จะพลาดอยู่ คือว่าติดอันดับอยู่เลขเจ้าของ